คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรหมื่นล้านเด่นบนนะครับ อันนี้เป็นสูตรตลอดชีพนะครับ เป็นกลุ่มตัวเลขนะครับ เพื่อที่จะใช้ดูรวมกับสูตรเด่นบนแล้วก็สูตรอื่นๆนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสถิตินะครับ มันแสดงเห็นว่าสถิติตั้งแต่ปี 62 นะครับ เห็นไหมครับ สถิติตั้งเห็นตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ปี 62 นะครับ ที่ออก 074824256 นะครับ เรามาดูในวิธีการคำนวณนะครับ ในวิธีการคำนวณเราจะได้ส่วนของหลักร้อยคูณ 2 หลัก 10 คูณ 5 หลักหน่วยร้อยที่ 1 คูณที่ 2 นะครับ 8 2 16 ก็คือ 6 นะครับ 8 2 16 คือ 6 บวกด้วย 2 50 ก็คือบวกด้วย 0 บวกด้วย 4 2 8 บวกด้วย 8 ครับ บวกนี้บวกในค่าคูณเฉพาะตัวหลังนะครับ เอาผลตัวหลังมาจะได้ 14 ถ้าบวกค่าเต็มได้ 34 นะครับ แต่ยังไงเราใช้ค่าหลังครับ คือตัวหน่วยนะครับ เพื่อที่จะนำมาบวกต่อนะครับ คือเลข 4 4 บวก 2 คงที่เป็น 6 ใส่ 6 6 บวก 3 คงที่เป็น 9 9 บวก 5 คงที่เป็น 14 4 บวก 3 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 ครับ ได้ 6 9 4 7 8 ครับ 6 9 4 7 8 นะครับ เรามาดูนะครับ 6 9 6 9 6 6 9 4 7 8 ครับ เลข 6 เข้ามาหลักร้อยนะครับ ต่อมาครับ 1 มีนาคม 62 คำนวณได้ 92701 92701 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยนะครับ ต่อมาครับ 16 เมษายน 62 คำนวณได้ 03812 อันนี้หลุด 1 งวดนะครับ ต่อมาครับ 16 เมษายนนะครับเราดู 16 เมษายน คำนวณได้ 03812 ครับ 03812 สัญลักษณ์ดาวนี่แสดงว่าเข้า 3 ตัวบ่อยนะครับ 03812 นะครับ เรามาดูครับ สัญลักษณ์ดาวนี่หมายถึงว่าเข้าครบ 3 ตัวนะครับ 3 3 1 1 3 3 1เห็นไหมครับเข้าครบ3ตัวเลยนะครับ เพราะว่าสูตรนี้มันจะเข้าครบ3ตัวบ่อยนะครับต่อมาครับ16เมษายนนะครับ16เมษายนนะครับคำนวณได้58367ครับ58367ครับเรามาดูนะครับ เลข3ครับเข้ามาหลักร้อย นะครับ ต่อมาครับ2พฤษภาคม62ครับคำนวณได้69487 69478ครับ69478 69478นะครับเลข6เข้ามาหลักหน่วยนะครับต่อมาครับ16พฤษภาคม62คำนวณได้47256ครับ47256นะ เลข4เข้ามาหลักร้อยครับเลข6เข้ามาหลัก10ครับ ต่อมาครับ1มิถุนายนครับเรามาดูนะครับ1มิถุนายน1มิถุนายน62คำนวณได้25034ครับ25034นะครับ เลข0เข้ามาหลักร้อยนะครับเลข5เข้ามาหลัก10เข้ามาครบเลยครับ055นะครับ ต่อมาครับ16มิถุนายน6 16มิถุนายน16มิถุนายนครับ16มิถุนายน62คำนวณได้70589ครับ70589นะครับเลข7เข้ามาหลักหน่วยนะครับรางวัลที่1ครับหน่วยบน นะครับต่อมา1กรกฎาคมครับ1กรกฎาคม62คำนวณได้81690ครับ81690นะครับเรามาดู81690นะครับเลข6เข้ามาหลัก10ครับ ต่อมาครับ15กรกฎาคม6 15กรกฎาคม62คำนวณได้69478ครับ69478นะครับเลข6เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ1สิงหาคม62คำนวณได้47256 4726ครับเข้ามาครบเลยครับ476นะครับ3ตัวเลยนะครับเห็นไหมครับ สัญลักษณ์ดาวมันเข้าบ่อย16สิงหาคม62คำนวณได้70589 70589ครับเลข787 787เข้ามาครบแล้วครับ787เห็นไหมครับเข้ามาครบเลยเห็นไหมครับเข้าต่อเนื่องเลย ต่อมา1กรกฎาคม1กันยายนครับ1กันยายน62คำนวณได้03812 03812นะครับรู้สึกจะเข้าครบในงวดถัดไปนะครับ03812นะครับเราดู03812ครับเห็นไหมครับเข้ามาครบเลยครับ388ครับ16กรกฎาคม62คำนวณได้47256 47256ครับเรามาดู47256นะครับ1ตุลาคม62ครับ1ตุลาคม62เลข7เข้ามาหลักหน่วยนะครับ ต่อมา1ตุลาคม62คำนวณได้36145ครับ36145เข้าครบแน่ๆเลยนะครับ564นะครับ564เข้ามาครบเลยครับ3ตัวรางวัลที่1 16ตุลาคม62คำนวณได้03812ครับ 0381 03812นะครับ เลข3เข้ามาหลักร้อยครับ ต่อมา1พฤศจิกายน62คำนวณได้36145ครับ36145นะครับลองดูนะครับ เลข3เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ16พฤศจิกายน62คำนวณได้25034 25034ครับ เลข5เลข2เข้ามาครบเลยครับเห็นไหมครับติ๊กเครื่องหมายดาวอีกแล้ว1ธันวาคม62คำนวณได้694478 69478ครับเราเดินนะครับ เลข9ครับเข้ามาหลักหน่วยนะครับเลข4เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ ต่อมา16ธันวาคม62คำนวณได้81690 81690ครับเรามาดูนะครับ เลข1เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ30ธันวาคม62คำนวณได้47256 47256ครับเรามาดูนะครับเลข7กับเลข4เข้ามาครบเลยครับ3ตัวครับ17มกราคมปี63ครับต้นปี63นะ คำนวณได้92701 92701นะครับ ออกนึกว่าจะมาออก227 227เข้ามาครบเลยครับ3ตัวครับ1กุมภาพันธ์6 1กุมภาพันธ์63คำนวณได้03812 03812ครับเลข3เข้ามาหลักหน่วยครับ เลข0เข้ามาหลัก10ครับเข้ามา2ตัวบนครับ16กุมภาพันธ์63คำนวณได้69478 69478ครับ เลข9เข้ามาหลักร้อยครับเลข8เข้ามาหลักหน่วยครับ1มีนาคม62คำนวณได้14923 14923 14923นะครับเลข4เข้ามาหลักร้อยหลัก10ครับ ต่อมาครับ1มีนาคม16มีนาคม16มีนาคม62คำนวณ16มีนาคม63คำนวณได้25034 25034ครับ เลข0เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ16พฤษภาคม62คำนวณได้70589 70589ครับ70589นะครับลองดู70589ครับเลข9เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ1มิถุนายน63คำนวณได้69478 69478ครับ695 694 69478นะครับ เลข9เข้ามาหลักร้อยครับเลข6เข้ามาหลัก10ครับเลข7เข้ามาหลักหน่วยเข้ามาครบเลขเห็นไหมครับติ๊กเครื่องหมายดาวไว้16มิถุนายน63คำนวณได้47256 4726ครับเรามาดู47256ครับเลข2เข้ามาหลักร้อยครับเลข5เข้ามาหลัก10ครับ1กรกฎาคม63คำนวณได้70589 70589นะครับเลข8เข้ามาหลัก10ครับ16กรกฎาคม63คำนวณได้81690 81690ครับ 81690 นะครับ เลข 9 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยครับ1 ธันวาคม 1 สิงหาคมครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณได้ 58367 58367 ครับ 583 58367 นะครับ เลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณได้ 58367 58367 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 11 กันยายน 63 คำนวณได้ 92701 92701 ครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 63 คำนวณได้ 81690 81690 ครับ 81690 เลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 9 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณได้ 92701 92701 เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณได้ 92701 92701 ครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณได้ 81690 ครับ 81690 เลข 6 กับเลข 1 เข้ามาครบ 3 ตัวเลยครับ ของปี 63 นะครับ เห็นไหม 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณได้ 69478 69478 ครับ เลข 9 กับเลข 4 เขาเข้ามาครบเลยครับ 994 เห็นไหมครับ 994 1 ธันวาคม 63 คำนวณได้ 36145 ครับ 36145 เลข 3 เข้ามาหลักร้อย หลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณได้ 47256 ครับ 47256 นะครับ 4726 ครับเรามาดูนะครับ 4 4 อะไรนะ 47256 ใช่ไหมเอามาดู 47256 ครับ เลข 6 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 2 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณหลักร้อยคำนวณได้ 03812 ครับ 03812 นะครับ ลองดู 03812 นะครับ 03812 เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 17 มกราคม 64 คำนวณได้ 36145 ครับ 36145 ครับลองดู 36145 ครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณได้ 25034 25034 ครับลองดู 25034 ครับ เลข 0 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์64คำนวณได้03812ครับ03812เลข3กับเลข8เข้ามา2ตัวบนครับ1มีนาคม64คำนวณได้3136145ครับ3636145ครับเลข4เข้ามาหลักร้อยครับ16มีนาคม64คำนวณได้47256ครับ47256ครับเลข2เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1เลข7เข้ามาหลัก10ครับ1เมษายน64คำนวณได้ อันนี้หลุดเป็นครั้งที่2เท่านั้นนะครับตั้งแต่ปี62นะ16เมษายน64คำนวณได้03812 03 038 0381 0381 0381 03812ครับ เลข2เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยนะครับ2พฤษภาคม64คำนวณได้58367ครับ58367เลข5เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลข7เข้ามาหลัก10ครับ16พฤษภาคม64คำนวณได้58367สักครู่ครับ58367นะครับ เลข7เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ1มิถุนายน64คำนวณได้92701ครับ92701นะครับเลข1เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ16มิถุนายน64คำนวณได้03812ครับ03812นะครับเลข1เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ1กรกฎาคม64คำนวณได้14สักครู่ครับ14 14 14923 14923นะครับ เลข2เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ16กรกฎาคม64คำนวณได้69478 69478ครับ6969478นะครับเลข6เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ1สิงหาคม64คำนวณได้81690ครับ81690เลข0เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ16สิงหาคม64คำนวณได้14923 14923 14923ครับเลข4เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ11กันยายน64คำนวณได้58367 58367ครับเรามาดู58367นะครับ เลข3เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับเลข5เข้ามา หลักเข้ามา2ตัวบนครับ35นะครับ16กันยายน64คำนวณได้58367 58367ครับ เลข7เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ1ตุลาคม64คำนวณได้1414923 14923นะครับ14923นะครับเรามาดู เลข3เข้ามาหลักหน่วย หลักร้อยรางวัลที่1ครับ เลข2เข้ามาหลักหน่วยครับเข้ามาหัวท้ายนะครับมาร้อยหลักหน่วยนะครับ ต่อมาเรามาดู16ตุลาคม64นะครับ3คูณ2เป็น6 3คูณ2เป็น6บวกด้วย7535บวกด้วย5ครับ บวกด้วย224บวกด้วย4ครับ เท่ากับ15นะครับได้ผลรวม15 15สักครู่นะครับผมเตรียมสีแป๊บนึงนะครับ15 15บวก2ของที่ครับ15โอเค15บวก2 15บวก2เป็น17ครับใส่7นะครับ7บวก3 7 8 9 10 7 8 9 10ใส่0นะครับ7 8 9 10ใส่0 0บวก5ได้5ครับ5บวก3คงที่เป็น8ครับ8บวก1คงที่เป็น9ครับ โอเค นะครับได้วิ่งบนละครับได้เลข70589ครับ70589ตัวเลขใดจะมาข้างบนนะครับโอเคครับเจอเลยครับ นี่เป็นสูตรของหมื่นล้านเด่นบนนะครับเป็นสูตรของตลอดชีพนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ จะได้เห็นในทุกสูตรของการคำนวณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ